สวัสดีครับ กลุ่มผมก็จะมานำเสนอปริญญานิพนธ์เรื่องรถยกและขนย้ายเก้าอี้ควบคุมด้วยระบบไร้สาย สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นายอดิศักดิ์ บุตรดี สอง นางสาวเสาวภา ปางชาติ และกับผมนายวรวุฒิ ฐานะวงศ์ ครับสำหรับที่มาที่ไปของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ เนื่องจากภายในมหาวิทยาลัยได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในหอประชุมที่มีพื้นที่กว้างขวาง เลยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องใช้เก้าอี้เป็นจำนวนมาก ขณะที่ทางมหาวิทยาลัยได้ขาดแคลนเจ้าหน้าที่นักการภารโรงจึงเป็นปัญหาในการจัดเตรียมสถานที่ในแต่ละครั้ง สำหรับงานวิจัยของพวกเรานะครับ จึงได้เล็งเห็นปัญหาตรงนี้ ก็เลยได้ทำการวิจัยสำหรับรถยกและขนย้ายเก้าอี้ควบคุมด้วยระบบไร้สาย เพื่อที่จะนำมาช่วยทุ่นแรงของนักการภารโรงเพื่อลดภาระของผู้ปฏิบัติงาน และเพิ่มความสะดวกสบายในการยกและขนย้ายเก้าอี้ครับ
โดยสำหรับรถยกและขนย้ายเก้าอี้ควบคุมด้วยระบบไร้สายนั้นนะครับ สามารถยกเก้าอี้ภายในหอประชุมได้จำนวนขั้นต่ำห้าตัวนะครับซึ่งผู้ปฏิบัติงานนั้นไม่จำเป็นต้องออกแรงในการยกเก้าอี้ และสำหรับจุดเด่นของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ คือการใช้รีโมทคอนโทรลควบคุมรถในการเคลื่อนที่ในระยะที่ไกลๆได้ และยกเก้าอี้ให้ไปวางในตำแหน่งที่ต้องการได้ สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือได้ต้นแบบรถยกและขนย้ายเก้าอี้ควบคุมด้วยระบบไร้สาย และสามารถนำรถไปใช้ในการทุ่นแรงและยกเก้าอี้ได้นะครับ ส่วนข้อดีนั้นก็คือสามารถยกเก้าอี้ได้มากกว่าเมื่อเทียบกับการใช้แรงงานคนยกนะครับ ข้อเสียคือไม่สามารถยกเก้าอี้ในระยะทางที่ไกลๆได้ครับ เนื่องจากจะทำให้ วงจรควบคุมนั้นเกิดความเสียหายได้